ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเอานิวพบกับผมในเกม Garena อาร์ วี แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมครับ ก็โค้ดที่ผมจะแจกคือเยอะมากครับ ประมาณ สี่สิบห้า โค้ดนะครับ อ่า ถ้าใคร เออไม่เนี่ย ผม อะไรวะเขาเรียกอะไร ผมจะเข้าแบบตอนใส่รหัสโค้ดผมจะไม่พูดเลยนะ เพราะว่าผมก็เอาไว้ในแชทด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะมากครับ แบบ สี่สิบห้า อันอะ เกือบ ห้าสิบ อันครับ ถ้าใครแบบ เอ่อ พิมพ์ไม่ทันหรือดูไม่ทันก็กดหยุดดูพิมพ์เอานะครับ อ่า ก็ผมหรือผมอาจจะทิ้งไว้ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ไปคอมเอา หรือถ้าใครอยากดูก็กดหยุดคลิปแล้วก็พิมพ์เอาทีหลังครับ คือเยอะมากครับ เยอะมากๆ ก็อย่ามัวเสียเวลาครับ ก็ไปกันเลย
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อ่า ก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่า สี่สิบห้า อันใช้ได้แค่ สี่สิบ อันนะครับ อันที่จริงผมใช้ได้ เอ่อ สามสิบเจ็ด อันนะครับ อีก สาม อันมันเป็น เอ่อ เคยใช้ไปแล้วนะครับ ก็มันก็ยังใช้ได้ครับ แต่ แต่ว่า ไอ ดี นึงมันใช้ได้แค่อันเดียวครับ ก็สรุปแล้วว่าใช้ได้จริงๆ สี่สิบ อัน อีก ห้า อัน บางอันก็หมดอายุ บางอันก็โค้ดไม่ถูกต้อง นี่ผมพิมพ์พิมพ์ผิด อะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม สำหรับใครที่พิมพ์ไม่ทันหรือยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ว่า เอ่อ แต่ละโค้ดได้อะไรบ้าง แล้วก็โค้ดที่ใช้ได้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจเข้าไปก๊อปในคอมเมนต์ก็ดูแล้วก็หยุด หยุดวิดีโอก็ได้นะครับ หยุดพิมพ์ทีละอันครับ อันไหนที่ไม่ได้นะผมก็จะตัดออก แล้วผมจะเอาไว้ที่อันได้นะครับ สี่สิบ อัน ก็มาดูเลยว่ามันได้อะไรบ้าง ก็อันล่าสุดก็จะเป็น อ๋อ หินบัตเตอร์ฟลาย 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 อ๋อ หินนาคอส อ๋อ อิโมจิกดไลค์ แล้วก็ อ๋อ พวกวาร์ป พวกเอฟเฟกต์ เยอะมากครับ เยอะมาก อือหือ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห มีตราเชิญท่าเต้น อ๋อ อ๋อ คัมภีร์ อู้ เยอะนะครับ กดรับเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา กดไป กดไป อือหือ เยอะมากครับ เยอะมาก อือหือ มีแต่ของเกลือๆนะครับ ไม่คุ้มเลยนะ เหนื่อยตั้งเกือบชั่วโมงอะ ไม่คุ้มเลย ได้แค่ของแค่นี้ อือหือ อื้อหือคัมภีร์คัมภีร์ใหญ่ โอ้โห โอ้โหคัมภีร์โอ้โห โอ้โห เอ้ย มีบัตรเปลี่ยนชื่อวะครับ ร้านนี้มีบัตรเปลี่ยนชื่ออันเดียวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้กี่อัน เอ้าบัตรเปลี่ยนชื่อได้สามอันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับ อืม ก็ได้ของตามนี้นะครับ เนี่ยนะ ได้วันนี้ก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ของตามนี้ครับ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาทำให้ดูนะ มันสามารถใช้ได้แค่สี่สิบอัน อีกห้าอัน อันนึงหมดอายุแล้วก็อีกสี่อัน ผมใส่ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดติดตาม หรือจะให้ดีก็กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ